หมอนทองแรกๆที่เปิดแผงก็ได้ราคาอยู่ก็คือเจ็ดสิบพอหลังจากนั้นมันก็เริ่มลดลงเหลือห้าสิบพอห้าสิบแล้วอยู่ๆพอลงปิดปุ๊บมันจะมีคนรับซื้อเหมือนกันแต่มันเหลือสี่สิบเราก็เริ่มตัดดีกว่ามันร่วง ถูกก็ต้องยอม
สวนทุเรียนที่เป็นส่วนผสมระหว่างผลไม้หลากชนิดของนางสมัยเหล่าศรีชัย เกษตรกรสวนทุเรียนอำเภอทานโตจังหวัดยะลาเล่าว่าตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมาที่ผันตัวเองมารับช่วงต่อจากครอบครัวด้วยการเป็นชาวสวนทุเรียนเพื่อหาเลี้ยงชีพสวนทุเรียนแห่งนี้สามารถสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำมาตลอด ห้า ปีการตัดขายทุเรียนส่งลงทุเรียนที่จังหวัดยะลาก็ได้ราคาดีเพราะสามารถส่งออกได้ทั้งประเทศจีนและประเทศมาเลเซีย แต่เหมือนทุกอย่างพังทลายลงด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดอย่างหนัก ลงปิดรับการซื้อขายเพราะไม่สามารถส่งออกได้ทำให้ราคาทุเรียนที่ควรสูงเหมือนปีที่ผ่านมากับร่วงลงแทบขายไม่ได้ทำให้ที่เคยมีเงินพอค่าใช้จ่ายและภาระหนี้สินก็แทบอยู่ไม่ได้
ทุเรียนเราก็เริ่มแก่จัดทำให้ทุเรียนแต่ละวันน่ะร่วงลงสู่พื้นจากที่เราจะต้องได้ราคาอยู่ที่หกสิบนะคะพอร่วงลงถูสู่พื้นปุ๊บเราจะได้แค่หกบาทหรือสองบาทไม่มีใครรับซื้อปกติมาเลจะรับถึงโลสองบาทก็ให้ขายได้เหอะมาเลก็ดันมาปิดอีก
นางสมัยเล่าว่าเมื่อหันหน้าไปทางไหนไม่ได้ก็ไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ทหารโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดยะลามีเจ้าหน้าที่ทหารคอยช่วยเหลือประชาชนในทุกที่เมื่อทางเจ้าหน้าที่ทั้งหน่วยเฉพาะกิจยะลากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเข้ามาช่วยเหลือก็สามารถที่จะหาช่องทางการจำหน่ายออกไปได้บ้าง
กอรมนภาคสี่ส่วนหน้านะคะก็คือมาให้ความช่วยเหลือไม่เฉพาะปีนี้นะมาทุกปีมาช่วยอุดหนุนมาช่วยสั่งซื้อมีออเดอร์สั่งซื้อเข้ามานะคะบางทีก็เอารถมารับทหารก็คือมีส่วนร่วมในการที่ว่าช่วยเหลือเกษตรกรเข้ามารับซื้อก็ป้าก็ดีใจค่ะ
ด้วยมาตรการต่างๆที่ออกมาช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรทำให้สามารถซับน้ำตาและบรรเทาความทุกข์ใจอันแสนสาหัสที่มีให้ผ่านพ้นไปได้ซึ่งทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนและแบ่งเบาภาระให้กับประชาชนภายใต้นโยบายกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพร้อมช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส